สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันจันทร์วันที่ 24เนาะค่ะเนาะหวยลาว จนเลขสิออกแล้วยายคำปิ่นยังลืมลงอยู่นี่เห็นบ่ สูตรนี่แหละค่ะ สูตรที่เขาตัวนี้เด้อค่ะเด้อ เขา งวดที่แล้วมันเข้าตัวนี้เนาะแต่ว่าของยายคำปิ่นได้ พาเบิงหลักฐานโลด ไม่สิว่าเว้าซื่อๆนี่เด้อค่ะ เฮ็ดได้923ออก932อันนี้ก็933อัน932ใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดได้สี่คู่แค่นี้แหละ อันนี้งวดก่อนมันออกกันบ่เฮาเอามาเฮ็ด21 เอาสูตรนี้มาเฮ็ดค่ะสูตรที่มันออก88นี่แหละค่ะมาเฮ็ด สูตร878มาเฮ็ดก็ออกตัวนี้ ผ่านไป อันนี้เลขสองตัวบ่ออกเนาะ เฮ็ดให้แล้วค่ะ วันที่เท่านี้แหละวันที่ 24เด้อค่ะเด้อเฮ็ดได้ส่ำนี้เด้อ ตัดออกมาเล่นได้ตัวนี้ นั่นละ หวยลาวพัฒนาวันที่ 24จ้ะ สูตรที่มันเข้าโต๊ดสามตัวนี่แหละ923ออก932นี่แหละค่ะ ลงไปให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบ่ได้สนับสนุนในการพนันจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องในเด้อค่ะเด้อได้เป็นกำลังใจเฮ็ดให้อีกต่อไปจ้ะ ผู้ใดถือก็โชคดีนำเด้อผู้ใดบ่ถือก็พยายาม เบิ่งใส่กับเลขอาจารย์ดังๆโลดค่ะ ตัวใดมันเข้ากันก็ลองเสี่ยงเบิ่ง ช่องยายคำปิ่น โทรศัพท์เครื่องเดียวเฮ็ดทุกอย่าง ถ่ายฮอดต้นไม้ต้นไหลสวนทุเรียน เที่ยวหม่องหันหม่องนี้ถ่ายลงเบิด บ่ได้ถือ เก็บคลิปจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ